สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องระบบกำไล EM Electronic Monitoring กรมคุมพฤติกรรมใช้ระบบกำไล EM เพื่อติดตามผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือทัณฑ์บน โดยอุปกรณ์จะถูกสวมไว้ที่ข้อเท้าเพื่อติดตามตำแหน่งของผู้ถูกกำกับและการดูแลค่ะ
ในหัวข้อที่ 2 นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องมือหรือแพลตฟอร์ม Who กรมคุมพฤติกรรม ผู้ต้องหาหรือผู้กระทำความผิดที่ได้รับการอนุญาตใช้กำไล EM แทนการคุมขัง What กำไล EM คือเครื่องมือติดตามอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้สวมที่ข้อเท้า มีระบบ GPS GSM ที่ติดตามผู้ต้องขัง
Where ใช้ควบคุมความประพฤติบุคคลนอกเรือนจำ เช่น ที่บ้าน ที่ทำงาน หรือที่ที่ศาลกำหนดให้ไป When ขณะพักโทษชั่วคราว ระหว่างอยู่ในเงื่อนไขทัณฑ์บน ระหว่างคุมความประพฤติ และอยู่ในการปล่อยตัวชั่วคราว
Why นะคะ ลดปัญหาความแออัดในเรือนจำ ลดค่าใช้จ่ายของรัฐ รักษาความปลอดภัยของสังคม และติดตามตัวผู้ต้องขังค่ะ
สำหรับ3นะครับขั้นตอนการใช้งานนะครับ ข้อแรกนะครับศาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการออกคำสั่งให้ใช้กำไล EM นะครับ2เจ้าหน้าที่ทำการติดตั้งให้แก่ผู้ที่ถูกกำกับดูแลนะครับ และต่อไประบบจะทำการบันทึกและส่งสัญญาณตำแหน่งแบบเรียลไทม์ไปยังศูนย์ควบคุมนะครับ และหากผู้ที่ถูกควบคุมออกจากพื้นที่ที่กำหนด ระบบจะทำการส่งสัญญาณไปยังเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการต่อครับ4นะครับ เครื่องมือนี้อยู่ในขั้นตอนใดของกระบวนการยุติธรรมนะครับ อยู่ในขั้นตอนการควบคุมพฤติกรรม และการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ เป็นมาตรการระหว่างการดำเนินคดี และหลังคำพิพากษา เพื่อเฝ้าติดตามผู้ถูกปล่อยตัวนะครับ
ในหัวข้อที่ 5 นะครับ ความสำคัญของเครื่องมือ เป็นนวัตกรรมสำคัญในกระบวนการยุคดิจิตอล ลดการควบคุมขังโดยไม่จำเป็น แต่ยังอยู่ในการควบคุมได้ ช่วยเสริมความมั่นใจของสังคมว่าผู้ถูกปล่อยตัวไม่ได้อยู่นอกเหนือในการควบคุม
ประโยชน์และความสำคัญนะครับ 1. ลดปัญหาแออัดในเรือนจำ 2. ประหยัดงบของรัฐบาล 3. ผู้กระทำความผิดสามารถอยู่ในสังคมได้ 4. เพื่อความปลอดภัยในสังคม 5. ลดโอกาสการทำผิดซ้ำๆ